อันนี้คือเว็บ static นะเว็บ static คราวนี้ผมทำให้ดูอย่างงี้ ปัญหาคืองี้ครับ ปัญหาคือถ้าเว็บมันไม่ static มันทำไม่ได้นะ มันง่ายก็จริงแหละ แต่ถ้าเว็บไม่ static มันทำไม่ได้ อย่างเช่น เฮ้ย ผมไปที่เว็บไซต์เนี้ยนะครับ ไปที่หุ้นนะครับ สักตัวหนึ่งนะ หรือว่าตารางนี้ก็ได้นะ อย่างเช่นตารางเนี้ย เห็นปะอันนี้ก็คือตารางเหมือนกันถูกปะวิธีการดูก็คือ F12 นะครับ มาที่ช่องนี้นะ เห็นปะอันนี้อยู่ใน table อันนี้ก็ตารางเหมือนกันนะอันนี้ก็ตารางเหมือนกัน แต่เท่าลิงก์นี้ไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ผมมาที่นี่นะ ผมเพิ่มชีตใหม่ขึ้นมา แล้วผมใช้คำสั่งเดิมเลย เฮ้ย import HTML นะครับ ใส่ URL เข้าไป แล้วก็ใส่ query เนาะ query เราใส่เป็น table นะครับ แล้วก็ index เราเอาตารางแรกมาดูก่อนแล้วกันนะ enter ไป เห็นปะมันดึงไม่มาทุกคน มันดึงไม่มา เห็นปะถ้าผมลองเปลี่ยนนะ สมมุติว่าผม assume ว่ามันมีหลายตารางนะ ผมเปลี่ยนเป็น2นะ ไปตารางที่2อ่ะ มี เห็นปะมันคืออะไรเนี่ย มันคือตารางไหนครับ ถ้ากลับไปที่เว็บนะ ลองดู ลองกลับไปที่เว็บ มันคือตารางนี้ถูกปะการเปลี่ยนแปลงของดัชนีเนี่ย เห็นปะไม่มีข้อมูล แต่จริงๆมันมีปะมันมี ที่มันขึ้นไม่มีเพราะอะไร เพราะมันทำงานเหมือนกับมันเป็น static web ไง มันเข้าไปที่เว็บนั้น แล้วมันเอาข้อมูลมาทันทีครับ แต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วว่าพอเราเข้ามาที่หน้านี้เนี่ย เราจะไม่ได้ข้อมูลทันทีเห็นปะส่วนอื่นของเว็บมันโหลด แต่ข้อมูลเนี่ยมันโหลดทีหลังเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย approach ของการทำงานกับอันเนี้ย มันจะไม่ใช่ approach ที่เราเข้าเว็บแล้วเราดึงข้อมูลได้เลย เราจะต้องเข้าเว็บไปแล้วทำอะไรก่อนครับ รอให้มันโหลดเสร็จ แล้วถึงจะดึงข้อมูลได้ ไอพฤติกรรมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ที่เราทำบนเว็บเนี่ย รวมถึงการรอเลยเนี่ย ต้องใช้ Selenium จะง่ายที่สุด เอางี้ดีกว่า เพราะว่ามันมีวิธีอื่นนะ แต่ว่า Selenium มันง่ายที่สุด เพราะอะไร เพราะ Selenium มันคือการเลียนแบบพฤติกรรมของเราที่เราทำบนเว็บเลย ตั้งแต่การเปิดเว็บไซต์ การที่ไปที่ลิงก์นั้นนะครับ อ้าว ไฟมาแล้ว <laughs> พอไปที่ลิงก์นั้นปุ๊บทำให้เป็นหน้าจอใหญ่ ทำให้เป็นหน้าจอใหญ่ปุ๊บ คลิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ เลียนแบบพฤติกรรมสิ่งที่เราทำบนเว็บไซต์เลยนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถเรียบเรียงขั้นตอนอะไรพวกนี้ได้ง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าการที่แบบเราไปเรียงคำสั่งอะไรพวกนี้นะ ก็จริงๆก็เรียงคำสั่งเหมือนกันแหละ แต่มันเป็นคำสั่งที่แบบเหมือนเราทำไง เราก็จะนึกออกถูกปะ คราวนี้ พอเราได้ตรงนี้มาปุ๊บนะ เรารู้และเราเข้าใจความ พฤติกรรมของเว็บไซต์แล้วนะลองอีกทีหนึ่งนะ ลองเปลี่ยนตารางอีกทีหนึ่งอะไปตารางที่ 3 นะครับ ตารางที่ 3 นะ ขึ้นว่าอะไร click to sort ใช่ป่ะ click to sort มีอะไรบ้างนะ อันนี้คือ click to sort ถูกป่ะ นะ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นตารางนี้แหละ แต่ว่าสังเกตว่า มันมาแค่หัวตารางใช่ป่ะ แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะเอาไปที่ 4 นะ 4 หลักทรัพย์เปิดสูงสุดเนี่ย อันนี้เลยถูกป่ะ หลักทรัพย์เปิดสูงสุดเนี่ย สังเกตว่าไม่ได้ข้อมูลแหละ game over แล้วนะฮะนะเห็นปะ Tools มีให้เลือกใช้นะ เลือกใช้ตัวที่เหมาะสมนะ Static Web ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ ชิวๆใช้ตาราง นะครับ ปัญหาคือมันเป็นเซเนี่ยมันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็น Dynamic มันไม่ได้เป็น Static นะครับ คราวนี้ อันนี้คือ ตัวอย่างการใช้ Spreadsheet นะครับ เพราะ Spreadsheet มาแรงนะ มาแรงกว่า Python อีก Python นี่เป็นแบบว่า ลูกเมียน้อยตัวเล็กๆนะ <laughs> เจ็บใจนะ เจ็บแค้นนะอ๋อไม่ใช่ นะครับ Tools เนี่ยมันมีหลายอย่าง เลือกใช้ให้มันเหมาะสมนะ แต่ว่าเราต้องเข้าใจหลักการถูกป่ะ เราจะได้รู้ว่าอะไรมันเป็นข้อจำกัดเนี่ย เราจะได้หยิบใช้ได้นะ เอามาเสริมๆกันเนี่ยผมว่าดีกว่านะ คราวนี้ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับ เรารู้แล้วมีวิธีการเก็บข้อมูลนะ การทำ spreadsheet เพื่อ web scraping นะครับ เพื่อทำเก็บตาราง คราวนี้เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ Jupyter Notebook นะครับ แล้วก็เข้าไปเขียน Python กัน นะ ก็ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็ ตัวนี้อาจจะยังทำได้อยู่นะ อาจจะทำออนไลน์ได้อยู่ แต่ว่าตอนที่ใช้ Selenium เนี่ยใช้ออนไลน์ไม่ได้ละ ต้องใช้โปรแกรมที่ติดตั้งบน เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เราแนะนำให้ติดตั้งเป็นตัว Anaconda นะ เพราะว่าจริงๆมีหลายท่านนะ ทั้งนักเรียนใน Bootcamp นะครับ แล้วก็มี นักเรียนทั่วไปเนาะที่เข้ามาสอบถามกันเนี่ย ก็ ส่วนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นปัญหาที่อาจจะใช้เวลาแก้นิดนึงนะ ต้องเข้าไปดูอะไรหลังบ้านเยอะๆนิดนึงเนี่ย คือเรื่องของการตั้งค่าว่าข้อมูลไหนเก็บไว้ที่ไหน path อยู่ไหนโฟลเดอร์อะไรอะไรพวกเนี้ยนะ ซึ่งถ้าเกิดเราลงตัว Anaconda เราไม่ต้องยุ่งตรงนั้นเลยนะ ทุกโปรแกรมจะเชื่อมต่อกันหมด แล้วมันจะรู้ว่า โฟลเดอร์ไหนอยู่ไหน ไอตัว library ลงแล้วต้องไปเอาที่ไหนอะไรเงี้ย เราไม่ต้องไปตั้งค่าเลย แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวโปรแกรมอื่นเนี่ย บางทีมันอาจจะมีการที่ต้องไปตั้งนิดนึงนะ ว่า path อยู่นี่ข้อมูลจะต้องเรียกจากโฟลเดอร์นั้นโฟลเดอร์นี้ นะครับ ก็ สามารถลองดูได้นะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำนะ โดยที่เราไม่ต้องปวดหัวอะไรเลยนะ เริ่มจากศูนย์นะ Anaconda ดีที่สุดนะ ชิลนะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย <laughs> นะ แล้วก็ไปเปิดมาครับ แล้วเปิดตัวหนึ่งที่จะติดตั้งมาพร้อมกับ Anaconda นะ คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Jupyter Notebook นะครับ นะแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำให้ทำนะครับ เวลาที่เราทำโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ด้วยความที่ การเขียน Python เนี่ยคือการเขียนไฟล์คำสั่งเพื่อทำงานกับคอมพิวเตอร์เนี่ย แนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเพื่อเก็บทุกอย่างเอาไว้ในโฟลเดอร์นั้นนะเวลาที่มี1โปรเจกต์ปุ๊บนะครับจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้ปุ๊บ ทำให้อยู่ใน scope ของโฟลเดอร์นี้นะครับอย่างเช่นอันนี้ผมใส่ เอ้ยไม่ใช่ Bootcamp ดีอันนี้อะไรนะ Web Scraping Workshop นะครับ1นะเป็นโฟลเดอร์1นะ เสร็จแล้วก็ เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นครับโดยการใช้ Jupyter Notebook นะครับ อยู่ไหนเนี่ย แล้วก็สร้าง Jupyter Notebook ขึ้นมานะ นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์อะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ไฟล์ตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ย ปัญหาก็คือ พอทำไปเรื่อยๆเราก็จะมีไอชื่อ untitled เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะก็เปลี่ยนชื่อให้มันนิดนึงนะครับเป็นชื่ออะไรเดียว Web Scraping 1 by Ultimate Python เนี่ยนี่ขายของไป1นะครับ ก็ผมว่าเดี๋ยว ผมน่าจะส่งไอตัวไฟล์สรุปให้อีกทีหนึ่งนะก็เดี๋ยวเข้ามาดูเป็นไฟล์สรุปก็ได้นะครับวันนี้ใครที่ฟังเพลินๆก็มาดูหลักการมาดูว่ามันทำอะไรได้ไม่ได้อะไรยังไงก่อนก็ได้นะครับ คราวนี้ สำหรับคำสั่งนะที่เราทำบน spreadsheet เมื่อกี้นะจริงๆเรามีคำสั่งที่สามารถทำบน Python ได้นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ตัว pandas นะครับ นะก็ใช้คำสั่ง import มาก่อนนะ เราใช้คำสั่ง read html เนี่ยนะครับ เหมือนกับตัวที่เราทำกับ spreadsheet เมื่อกี้เลยครับ นะก็คือการที่สกัดข้อมูลลงตารางเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำได้กับเฉพาะ static web ด้วย นะครับโดยการเราใส่ลิงก์ของเว็บไซต์ลงไปครับเมื่อกี้เราใช้เว็บอะไรนะ CoinMarketCap ถูกปะ CoinMarketCap นะครับ ก๊อปลิงก์มานะครับ ใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ นะ no table found นะอ้าวไม่รอดด้วยนะครับ นะถ้าเกิดใส่อันนี้ลงไปล่ะเกิดอะไรขึ้นครับ CoinMarketCap นะครับ นะ โหลดข้อมูลมานะครับ แต่ว่า CoinMarketCap ตัวนี้พอเราใส่ read table ปุ๊บ ได้แล้วนะ เมื่อกี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะครับ นะ เราก็จะได้ตัวตารางตัวนี้มานะครับ ซึ่งลักษณะของตารางที่จะได้มานะ คือจะได้เป็น list ของตารางครับ ถ้าเราจะเอาข้อมูลออกมาเราก็ต้องดึงออกมาก่อนนิดนึง นะครับ เราก็จะได้ตารางออกมานะ พร้อมใช้งานบน Python นะครับ ลักษณะการใช้งานเนี่ยเหมือน spreadsheet เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างนิดนึงเนาะ spreadsheet เนี่ย ถ้าเกิดลองเทียบข้อมูลกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย ข้อมูลเนี่ยเหมือนกันถูกปะแต่ว่ารูปแบบของข้อมูลที่ได้มาจะต่างกันนิดนึง คือ ตารางที่ได้มาด้วยคำสั่ง read html เนี่ย มันจะเป็นตารางที่อยู่ในรูปแบบของสิ่งที่ว่า data frame นะครับ data frame นะ ก็จะมีความแตกต่างอะไรของมันเนี่ยนะ มีโครงสร้างของมันที่มันอ่านอะไรเจอไม่เจอนะครับ แล้วก็มี setting ของมันนะครับ นะ ก็ ลองดูว่าอันไหนที่จะเหมาะกับเรามากกว่า แต่ถ้าเกิดเราจะใช้ด้วย Python เนี่ย ไอตัวนี้ก็น่าจะดีกว่า ถูกปะ เพราะมัน integrate อยู่กับ Python เลยนะครับ แต่ว่าตัวข้อมูลเนี่ย ไหนลองดูซิ อันนี้ไปถึง Iconic 0.2 นะ ถ้าเกิดดูข้อมูลเนี่ยไม่แตกต่างกันเยอะ ถูกไหมก็คือคล้ายๆกันนะครับ ได้มาเหมือนกัน นะนี่คือคำสั่งที่เทียบกันได้เลย นะคราวนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างห้องขึ้นมาอันหนึงแล้วกันเนาะ ใน บทเรียนนี้นะครับ บทเรียนนี้นะ เป็นห้องชื่อว่าอะไรเดีย เป็นห้องที่ชื่อว่า นะ checkpoint นะครับ checkpoint นะ checkpoint นะครับ web scraping 1 นะครับ นะซึ่งใครที่ยังไม่ได้เข้า Discord นะครับ ก็สามารถเข้าได้นะ ก็ลิงก์นี้นะครับ discord.gg/upython นะครับ หรือ Ultimate Python นั่นเอง นะซึ่งเดี๋ยวผมจะ แคปคำสั่งเอาไว้นะครับ ก็สามารถมาตามดูได้นะครับ ว่าเราพูดถึงคำสั่งอะไรไปบ้าง นะครับ นะก็จะได้เอามาเช็คได้นะครับว่า ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วนะครับ นี่คืออันแรกนะคำสั่งแรกไป คราวนี้ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะ เรื่องของการเก็บตารางเข้ามานะครับ ใช้คำสั่งนี้นะครับ หรือว่าใช้บน spreadsheet ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งความแตกต่างนะที่เราจะใช้บน spreadsheet หรือว่าจะใช้บน Python เนี่ย คืออันไหนดีกว่ากันเนี่ยต้องดูที่โจทย์นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราทำงานบน spreadsheet แล้วเราโอเคแล้ว แล้วทุกอย่าง integrate อยู่บน spreadsheet แล้วมีระบบรองรับอยู่แล้ว เราก็ใช้ spreadsheet ก็ได้ถูกปะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราอยากใช้ Python ให้มัน integrate กับหลาย ๆ โปรแกรม ให้มันเชื่อมต่อได้ ให้มันไปส่งไลน์ได้อะไรเงี้ยนะ ก็ Python ก็อาจจะตอบโจทย์กว่านะครับ อันนี้ต้องดู use case เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันตรงๆ เนี่ย ก็อะไรก็ได้ ถูกไหมอะไรก็ได้นะครับ คราวนี้ อันนี้คือ web scraping โดยการใช้เก็บตารางนะครับในหน้า static web คราวนี้มาดูอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะ spreadsheet เมื่อกี้เราเอา spreadsheet ไปเก็บข้อมูลตารางตรงเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผลก็คือไม่มาถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ทำให้ดูก่อน read HTML นะครับ เอาเว็บไซต์มานะครับ มันก็จะได้ list ของตารางมาครับนะเราก็ลองดึงดูครับนะจาก list ของตารางตัวนี้นะครับ เราดึงตารางตัวแรกออกมานะไม่ได้เห็นปะไม่มีข้อมูลนะครับ ตัวที่2ใช่ไหมเพราะว่า Python เนี่ยมันตัวแรกมันเริ่มที่1เอ้ยมันเริ่มที่0นะ ตัวที่2ก็เลยเป็น1นะแล้วก็ไล่ไป2เห็นปะข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้มาเหมือนกับหน้าเว็บ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อมูลที่มันถูกโหลดตอนที่เว็บไซต์มาหาเราแล้วเนี่ย หรือว่าส่งข้อมูลมาถึงเราเนี่ย มันไม่ใช่ข้อมูลที่เราต้องการนะ คือข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยมันต้องเข้าไปแล้วไปรอก่อน ถูกปะนะดังนั้นเนี่ย no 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 นะใช้ไม่ได้นะที่นั่นที่นี่เราไม่ทำแบบนั้นนะครับนะใช้ไม่ได้เห็นปะคราวนี้ อันนี้เป็นเหตุผลครับว่าทำไม Selenium ถึงมีประโยชน์มาก ๆ เพราะ Selenium จะเป็นเครื่องมือที่ mimic สิ่งที่เราทำบนเว็บ อย่างเช่น เปิดเว็บนี้ แล้วรอ แล้วค่อยดึงตารางออกมานะครับ เปิดเว็บนี้แล้วรอแล้วค่อยดึงตารางออกมา